สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างครับ อืม นะ เรื่องราวทางวงการพระเครื่องนะครับที่ต้องรู้เยอะๆจึงจะสนุกประมาณนั้นมั้งครับ ได้สมเด็จกันมากี่องค์แล้วครับแฟนเพจผมเหรียญเสมาหลังสิงห์หลวงพ่อจงเล่นแพงไหมจาน พี่มังกรทองรู้อยู่แล้วว่าไอ้เล่นแพงถูกผมไม่เคยบอกเลย ใช่ไหมครับแล้วแต่ศรัทธาครับคือก่อนที่เราอยากจะรู้ว่าแพงหรือถูกเนี่ย ผมถามกลับก่อนว่าเหรียญพ่อจงหลังสิงห์สร้างปีอะไรครับพี่มังกรทอง เหรียญหลวงพ่อจงหลังสิงห์สร้างปีอะไรครับ น่ะพี่ตอบผมนะว่าสร้างปีอะไร หลวงพ่อจงมรณภาพปีอะไรครับ อ่าสองพันห้าร้อยพ่อจงมรณภาพปีอะไรครับพี่มังกรทอง อ่าอ่าศูนย์แปด แล้วทันพ่อจงอ่ะ พี่คิดว่า คุณค่าอยู่ตรงไหนครับ เห็นไหมครับผมขอซื้อพี่พันหนึ่งพี่ขายผมปะล่ะ เออ อ่าหรือถ้าพี่อยากจะซื้ออ่ะ มีคนเข้ามาขายพี่สองพันพี่กล้าซื้อไหมครับ อันเนี้ยผมมันผมไม่ได้กลัวนะมันเป็นมันเป็นเทคนิคของการ ของการตั้งมูลค่าพระเครื่องจากที่เรารู้ข้อมูล ครับอ่านะฮะคุณศักดาบัวสุวรรณคุณมานัทคุณมังกรทองโอเค นะครับ อ่า ผมซื้อ สองพัน อ่ะพ่อจงหลังสิงห์ เพื่อนๆซื้อเท่าไหร่ครับ พ่อจง นะฮะเหรียญรุ่นแรกเป็นล้าน จ่าจงคงอี อ่าก็ติดทำเนียบพระเกจิที่สุดยอด ในการเสกชินราชอินโดจีน สามารถเสกน้ำมนต์โดยที่ไม่ต้องมีน้ำ จนพ่อคล้ายออกปากไว้ยอม พ่อจงหลังสิงห์เพื่อนๆซื้อเท่าไหร่ครับผมซื้อ สองพัน อ่ะมีใครอยากมีใครอยากจะซื้อพ่อจงหลังสิงห์ราคาไหนบ้างไหนพิมพ์เข้ามา แท้และสวยผมซื้อ สองพัน อ่าปี สองพันห้าร้อย นะ พ่อจงมรณภาพศูนย์แปด นะครับเหรียญที่ทันหลวงพ่อจงเนี่ยถ้าเหรียญที่ทันพ่อคงมันกระพร้อมเท่าไหร่อ่ะ เหรียญที่ทันพ่อจาดเท่าไหร่ อ่าเหรียญที่ทันพ่ออีเท่าไหร่ ครับอ่าเจ้าแจ็คนะฮะ โอเคนะก็แล้วแต่ศรัทธาของเพื่อนๆผมซื้อ สองพัน แล้วพี่ขายไหม สองพัน อ้าวนะ เออถูกไหมฮะฉะนั้นเวลาพี่จะพี่ถ้าถ้าวันนี้พี่จะใช้อ่ะ พี่ไม่ต้องอยากรู้ราคา แต่วันที่พี่จะขาย พี่ก็บอกว่าทันพ่อจงผมอยากได้สักหมื่นหนึ่งได้ไหม คนนั้นก็บอกว่าพี่ห้าพันได้ไหมเออถ้าพี่คิดว่า ห้าพัน มันไม่ขาดทุนพี่ไม่รักหลวงพ่อแล้วพี่จะปล่อยมันก็จบคือจริงๆเรื่องราวของพระเครื่องอ่ะมันเป็นการเรื่องการตกลงระหว่างคนสองคน อันนี้คือเรื่องจริงนะครับคำว่าศรัทธาของคนบางคนเขาเกิดประสบการณ์เขาก็ซื้อแพง นะฮะบางคนก็คิดว่าตังหาเมื่อไหร่ก็หาได้แต่อยากจะซื้อสวยๆองค์นี้เลยเขาก็ซื้อแพง พระเครื่องจริงๆมันไม่มีราคากลางหรอกครับ อ่านะฮะอ่าพระเครื่องจริงมันไม่มีราคากลางหรอกครับ ครับคุณศักดาบัวสุวรรณพี่มังกรทองอ่าโอเค นะฮะ อยากจะดูพระได้ต้องเริ่มครับต้องเริ่มต้องเริ่ม แล้วต้องเริ่มแบบ มีหลักมีการด้วยนะ คือต้องงี้ก่อนเวลาเรามีพระ อ่า เราเอาพระเนี่ย ไปหาเน็ตไอดอล คุณขับรถไปหาเน็ตไอดอล ห้าคน อ่านะครับ อย่าดมสงสัยที่เอาไปใช้หายนะ อ่า นะครับขับรถไปหาเน็ตไอดอลเติมน้ำมันครั้งละ สองพัน ไปห้าที่หมดไปเป็นหมื่นละ สิ่งที่ได้มาคือ แท้ก็จะซื้อเราถูก อ่าไม่แท้ก็บอกเก๊ครับแล้วเราก็กลับบ้าน ใช่ไหม แต่ถ้าสำหรับผมจะบอกว่า พระองค์ไหนที่คุณสงสัย หาคำตอบด้วยตัวเองก่อน ยังไม่ต้องขับรถไปหาใคร นะ ให้ซื้อพระเก่าๆไว้ดูเปรียบเทียบความเก่า เช่นกุวัดกระช่าย พันกว่าบาทเอง อ่านะครับบางกะทิงหักหัก อ่าสมเด็จวัดพับหักหัก ปีลันหักหักพิมพ์บ๊วยๆเลย ไม่ต้องเอาพิมพ์แพงเอาพิมพ์บ๊วยๆเลยหักหัก ส่วนเรื่องเหรียญ ให้ซื้อเหรียญรอห้าทองแดง เหรียญสตังรูเอาไว้ เพื่อจะได้ดูความเก่า ของ ผงร้อยปีทองแดงร้อยปีเงินร้อยปีให้ได้หลังจากนั้น คุณทำการแยก อ่ะแยกพระที่เราสงสัยที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเก๊ห่างๆออกให้ได้ก่อน ยังไม่ต้องไปหาใคร ถูกไหมฮะอ่าพอเราเริ่มแยกได้เบื้องต้นเราหาคำตอบโดยตัวเองได้ เราก็ เซียน ถ้าเรามั่นใจองค์นี้แท้เนี่ยเรารู้ว่าขายได้แสนหนึ่ง เซียนบอกไม่แท้ซื้อสักสามพัน เราก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ นึกออกไหมครับราคาใครก็รู้เท่ากันหมดอันนี้หนึ่งเรื่องผมอยากให้เพื่อนๆอย่าให้ความสำคัญกับการถามมันง่ายเกินไป นะครับอยากรู้แท้เก๊ส่งภาพถาม ขับรถไปหาไปถาม มันเหมือนกับ มันเหมือนกับ คุณ คุณต้องทองทำเองอ่ะคุณถึงจะเป็นน่ะเหมือนคุณจะเปิดร้านอาหารน่ะ คุณจะถามว่าก๋วยเตี๋ยวทำยังไง ราดหน้าทำยังไงผัดกะเพราทำยังไงแล้วคุณไม่หัดทำเองอ่ะ เมื่อไหร่คุณจะทำเป็นน่ะ แต่ถ้าคุณหัดทำเองอ่ะคุณก็จะรู้ว่าเออหมูต้องใส่ตอนนี้น้ำมันไม่ร้อนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้น้ำมันร้อนเป็นอย่างนี้ อ่าชิมครั้งแรกไม่อร่อยเออทำครั้งต่อไปเดี๋ยวก็อร่อยเอง คือถ้าคุณไม่ลองทำเองอ่ะคุณจะใช้คนอื่นเรื่อยไปอ่ะ มันเมื่อไหร่จะดูพระเป็นนะครับเมื่อไหร่จะเล่นพระได้แล้วผมเชื่อด้วยที่ทุกคนก็ยังอยากจะใช้คนอื่นอยู่ ยังอยากจะถามอยู่ถือไปถามอ่ะ ให้ได้คำตอบว่าแท้หรือเก๊อ่ะคุณไม่มีทางดูพระเป็น นะครับฉะนั้นมันต้องเริ่มก่อน อ่ามันต้องเริ่มจากทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ ทำด้วยตัวเองอ่ะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็เป็นแต่ถ้าไม่ทำอ่ะ ไม่เป็นเลยแน่นอน อ่า นะครับซื้อหนังสือพระเครื่องเมืองราชอ่าน ถ้าอ่านเล่มนั้นก็จะรู้เรื่องเหรียญเรื่องการผลิตเหรียญ นะครับ นี่แหละฮะผมถึงบอกว่า เห็นไหม เอาตังเติมน้ำมันไปหาคนเอางี้แจ็คง่ายๆมีพระอยู่บ้านหนึ่งอยากขายรู้ครับว่าสมเด็จขายได้เป็นแสน รู้ครับพระกิ่งแบบนี้ขายได้หลายหมื่นรู้ครับว่าแบบนี้ราคาเป็นล้าน อ้าวจ้างคนขับรถไปไปหาเซียนคนหนึ่งขายไม่ได้ ขายไม่ได้เสร็จเสียค่าน้ำมันไปสองพันค่ากินอีกเฮ้ย ไอ้นี่มันเชื่อได้จริงหรือเปล่าวะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปหาอีกเซียนหนึ่ง อ่ะไป เสียค่าน้ำมันไปอีกสองพันเสียค่ากินอีกห้าพันแล้วนะ อ่ะห้าพันแล้วเฮ้ยไอ้สองคนนี้มันแน่จริงหรือเปล่าวะไปดูไลฟ์โอ๊ตบางแพไอเด็กคนนี้พูดดีเอาไปหาโอ๊ตกันดีกว่าอ้าวไกลกว่าเดิมเสียค่าน้ำมันอีกสองพันค่ากินอีกไป ได้อะไรมั่งอะครับ หมดไปเป็นหมื่น ก็ไม่ได้คำตอบอะไร ผมเนี่ยผมจึงบอกไงครับว่าคุณน่ะ ลองหาคำตอบด้วยตัวเองสักพัก คุณจะรู้หมดเลยจริงๆคุณจะรู้จนคุณลองหาคำตอบเองอ่ะคุณจะรู้หมดเลย นะครับ แล้วผมบอกแล้วว่าถ้าคุณลองทำอ่ะบางครั้งคุณจะพัฒนาตัวเองได้เร็วด้วย เหมือนที่อย่างที่ผมบอกครับว่าเวลาคุณทำกับข้าวถูกป่ะแจ็คถ้าคุณไม่เคยลองทอดไข่เลยคุณก็ไม่รู้แต่เวลาทอดได้มันง่ายว่ะ อีกสักพักอยากใส่มะเขือเทศเฮ้ยใส่มะเขือเทศไปแล้วเฮ้ยอยากใส่หมูสับ อ่านะครับ อ่าอยากใส่หมูสับ นะครับ แอดมินขอกระตัดเล็บให้พี่หน่อยเห็นไหมแล้วก็กลายเป็นไข่เจียวที่แสนอร่อย อ่านะครับแล้วก็กลายเป็นไข่เจียวที่ตอนก่อนจะไลฟ์เนี่ยผม นั่งหาข้อมูลล็อกเก็ตหลวงพ่อสดอยู่เนี่ยพอดีว่า พี่ๆยังโทรมาเลย อ่านะครับ พอมีปู่ทวดศูนย์ห้าหลังหนังสือเล็กไม่ต้องสวยบ้างไหมครับตังน้อยถามจริงเลยอ่าตังน้อยเลยมาดูนานแล้วคือถ้าเวลามีมาผมจะแบ่งพี่ๆไม่แพงเลยในนี้ บางคนอยากได้แบบแท้ทุกตาแท้ทั่วโลก คือถ้าเราดูแท้แล้วเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งใครเลยครับไอ้ที่มัวไปพึ่งแท้ทุกตาแท้ทั่วโลกคือเราดูไม่เป็น ถูกไหมครับถ้าเราดูเป็นแล้วเนี่ย ไม่ต้องพึ่ง ไม่ต้องพึ่งตาหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตาสิบตาร้อยไม่ต้องซื้อไม่ต้องพึ่งเลยถ้าเราดูเป็นแล้ว แต่ที่เรายังต้องพึ่งแท้สิบตาแท้ร้อยตาคือเรายังดูไม่เป็น ผมจะพูดเสมอว่า เวลามีคนส่งมาให้ผมผมไม่ได้มีหน้าที่สวดพระใคร ให้เอาความรู้เอาข้อมูลจากผมไปฝึกดูพระให้เป็น ฉะนั้นผมไม่ได้เหมือนเซียนคนอื่น ที่ ต้องการโปรไฟล์ ต้องการความโด่งดังต้องการหลอกซื้อพระคุณ ถ้าถามผมผมไม่อยากซื้อพระแล้วอาจารย์ ผมไม่ใช่คนที่อยากจะซื้อพระหรืออยากจะแล้วแต่ผมผมเป็นคนที่อยากทำให้คนที่คิดจะเล่นพระดูพระเป็น แล้วไม่โดนหลอกซื้อพระแท้มาขายได้ นะครับให้มีความสุขกับการเล่นพระช่วยตั้งใจฟังข้อมูลจากผมแล้วเอาไป ดูพระ แล้วถ้าสงสัยอะไร กลับมาคุยกันโอ้สนุกครับนะฮะ อ่าพระเหรียญที่ลงรักบอกถึงความแท้หรือความเก่าได้ไหม พี่หัน ในรักเนี่ยมันมีความสำคัญอะไรกับเหรียญครับ หนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชเล่มละ สามพันห้าร้อย ได้ครับ นะฮะมีให้สามเล่มใครเอา สามพันห้าร้อย พิมพ์ปิดไป แท้ทุกตาเวลามีปัญหาพระช่วยได้อ๋อไม่จริงครับเพราะว่าให้แท้ไปเก้าสิบเก้าตาตาที่ร้อยเก๊ก็เก๊ครับ ถ้า เรายังปล่อยให้พระแท้ที่คนไม่ให้พระแท้ที่พระ คุณเคยเจอไหม รู้ว่าพระคนนี้เกลียดขี้หน้ามันสวดเก๊ไว้ก่อนนะ รู้ว่าพระองค์นี้เคยมีคนถือมาขายให้ อ่ามันตีแพงมันไม่ลดให้ สวดเก๊ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันก็ว่ายอมรั่วขายถูกๆแล้วเราก็เอามาขาย ร้ายความสำคัญกับคนผิดนะครับ พระแท้ทุกตามันไม่มีจริงครับเพราะความรู้ของคนร้อยคนมันไม่เท่ากันครับ ผมยังไม่เคยเจอพระแท้ร้อยตาให้สิบตายังยากเลยจริงๆนะฮะแล้วคนเราแปลกนะดูแท้ไปเก้าสิบเก้าคนคนที่ร้อยดูเก๊ แกว่งไหม ที่แกว่งเพราะเราดูไม่เป็น แต่ถ้าเราดูเป็นนะสิบคนดูเก๊เราก็นั่งหัวเราะมีมาขายเราสิแบบเนี้ย นะฮะไอ้วาทกรรมต่างๆที่วงการพระเขาตั้งกันขึ้นมาเนี่ยคุณย้อนกลับไปดูดิ ประโยชน์กับโทษอะไรมันมากกว่ากัน อืม นะครับประเด็นคือผมเล่นมาทุกอย่างแล้ว วิธีทำพลาสติกเก่าทำยังไง พี่จะไปสนใจอะไรพลาสติก พี่สนใจพระแท้หรือเก๊ดิ ถ้าพี่สนใจว่าพลาสติกเก่าทำไงพี่กำลังจะทำเก๊ล่ะ <laughs> พี่เราไปดูพระแท้กันเนี่ยพี่พี่สุรพลเนี่ยคือนะเนี่ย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 ถ้าถ้าอยากสนใจว่าพลาสติกเก่าทำยังไงเนี่ยพี่กำลังจะไปทำเก๊แล้วล่ะสิครับ อ่าใช่ ครับ อ่าซ้ำอ่าครับ คราวนี้นะฮะเหรียญในสายตาพี่โอ๊ตใครเก่งสุด ขอโทษนะครับไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีประโยชน์กับคุณด้วย ใครเก่งสุดเขาก็ไม่ได้มาสอนคุณ ไม่เอาดูพระให้เป็น ขอโทษ ทำให้ตัวเราดูพระให้เป็นอะไรที่มันนอกเหนือจากการที่ตัวเราจะดูพระเป็นอย่าไปใส่ใจเอาสมองของเราเนี่ยกลับมาใส่ใจ เหรียญดูยังไง อ่าผงดูยังไงแต่ละยุค นะฮะหล่อดูยังไง เอาแค่นี้แต่ถ้าถามว่าโอเคผมว่าไม่มีสิทธิ์จะไปบอกว่าใครเก่งหรือไม่เก่งแต่ถ้าถามว่าผมชื่นชอบใครส่วนตัวเอาว่าเออพี่เพชรท่าพระจันทร์
อืม
อ่าอย่างนี้เอาส่วนตัวอ่ะพี่เพชรท่าพระจันทร์
<coughs> ใช่
อ่าถ้าเรื่องข้อมูลที่สัมผัสว่าใครจะรู้ข้อมูลของเรื่องพระเกจิทั่วประเทศไทยเยอะสุดผมก็ยกให้จ่าเจ๋งมโนลมเบอร์หนึ่ง นะครับอ่าแต่ถ้าถามว่าใครเก่งที่สุดผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไป พูดอย่างนั้นได้หรือเรื่องเหล่านี้มันก็ไม่สำคัญสำหรับเราในการที่เราจะฝึกดูพระ นะครับ